ลำนำรักมือปราบมารตอนที่ 28 เปิดร้าน ในดินแดนซื่อเลอเขตที่พักอาศัยของชนร่อนเร่นอกด่านกินอาณาบริเวณนับ 400,000 กว่าไร่สถานที่แห่งนี้เสมือนเมืองเย่ซึ่งเป็นศูนย์กลางของแคว้นกวนจงขนาดใหญ่เทียบเท่าเมืองจิ้นหยางการแบ่งเขตที่อยู่อาศัยจะแบ่งตามเผ่า ที่เลออยู่ทางทิศบูรพากระโจมของประมุขใหญ่ล้อมด้วยภูเขาหันหน้าไปทางดงป่ากระโจมอันไร้กำแพงของผู้ร่อนเร่นอกด่าน นอกจากคนเหล่านี้แล้วเผ่าอื่นนอกพันธมิตรซื่อเลอจะมาขออาศัยเป็นการชั่วคราวในเหมันตฤดูเพราะแดนซื่อเลอมีความพร้อมหลายๆด้านช่วยอยู่รอดผ่านฤดูกาลอันโหดร้ายไปได้ เฉินซิงรู้สึกว่าที่แห่งนี้ตระการตายิ่งนักเป็นความเงียบสงบท่ามกลางความพลุกพล่านทิวทัศน์ก็งามเพลิดเพลินหากปีนเขาด้านหลังจนถึงช่วงกลางเขาทิวทัศน์ของดินแดนทั้งผืนจะปรากฏชัดแก่สายตาเหล่าคนในเผ่าเซี่ยงสู้คึกคักเปี่ยมพลังล้นเหลือบ้างควบม้าขยกบ้างหวดตีลูกกลมทั้งวันไม่ทำสิ่งใดเอาแต่พาการหัวเราะเฮฮาเอื้อละเหยลอยชายเพียงเฝ้ารอให้ฤดูหนาวผ่านพ้นไปว่าเหตุใดแขกจากแดนไกลอย่างบิดาต้องมาทำความสะอาดห้องให้พวกเจ้าด้วยฮะข้าไม่ใช่บ่าวไพร่นะเฉินซิงอยากปาผ้าขี้ริ้วลงผืนแต่ใจก็ยังนึกสงสัยไม่รู้หายอยากสอดส่องเรือนนอกของซิ่งสู้อย่างห้ามไม่อยู่ ดูสถานที่ไม่เหมือนผู้ตกแต่งภรรยาและมีบุตรกลับมองออกว่าเคยมีผู้อื่นใช้ชีวิตร่วมด้วยเฉินซิงอาศัยอยู่กับอาจารย์มาตั้งแต่เล็กจนเติบคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้อย่างยิ่งบางทีก่อนที่ซิ่งสู้เติบใหญ่อีกฝ่ายคงอาศัยอยู่ที่นี่กับบิดาหรือก่อนหน้านั้นสักหน่อยอาจมีบรรดาอาศัยอยู่ด้วยก็ได้ พอแซงทำทีไปเช็ดถูตรงชั้นหนังสือ <coughs> และพลิกตำราบนนั้นอ่านเขาแทบไม่รู้จักตัวอักษรในนั้น แต่พอจำภาพได้หลายภาพส่วนใหญ่เป็นภาพวิทยายุทธคู่มือยิงธนูบนหลังม้าบันทึกอาวุธยุทโธปกรณ์อธิบายเส้นลมปราณและจุดฝังเข็มโดยชนต่างเผ่ารวมถึงแผนที่ดินแดนนอกกำแพงหมื่นลี้และบัญชีรายชื่ออีกมากมายครั้นตะวันลับเหลี่ยมเขาด้านนอกแว่วเสียงร้องรำทำเพลงซินสู้กลับมาถึงแล้วซินสู้เอ่ยว่าเจ้าทำอะไรอย่ามายุ่มย่ามกับของของข้าเฉินซิงอยากปาผ้าคีริ้วใส่หน้าอีกฝ่ายระบายโทสะยิ่งนักเขาสวนกลับไปอย่างทึดอัด แล้วเจ้าคิดว่าข้าทำอะไรเล่าธรรมเนียมของพวกเจ้าคือให้แขกมาทำความสะอาดห้องอย่างนั้นเหรอซึ่งสู้ชะงักก่อนหลุดหัวเราะพรืดนับตั้งแต่กลับสู่แดนพันธมิตรซื่อเลอซึ่งสู้อารมณ์ดีขึ้นมากเฉินซิงเพิ่งเคยเห็นอีกฝ่ายหัวเราะเป็นครั้งแรกยามยิ้มแย้มแจ่มใสเจ้าหมอนี่ก็ยิ่งงามจับจิตจับใจบรรยากาศผลักไสผู้คนเลือนลับไปแทนที่ด้วยความอบอุ่นสนิทสนมถึงขั้นอ่อนโยนยิ่งกว่าทั่วป่าเยี่ยนเสียอีกจู่ๆซึ่งสู้หุบยิ้มและเอ่ยชักชวนไปกินข้าวเถอะที่รักตามข้ามาค่ำคืนนี้เฝ้าเทเลอร์จัดงานฉลองใหญ่ก่อกองไฟจนสว่างไสวไปทั่วแดนซื่อเลอเพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาของประมุขใหญ่ทุกคนเริ่มสุราย่างปลาย่างเนื้ออิ่มหนำสำราญใต้ร่มขุนเขาเสียงเพลงกึกก้องสนั่นฟ้าเฉินซิงนั่งอยู่ข้างกายเซียงสู้เห็นคนในปกครองเทินขาแกะย่างมาให้พร้อมยื่นมีดเงินมาด้ามหนึ่งเฉินซิงยิ่งมองยิ่งน้ำลายสอขณะเขาหั่นเนื้อยื่นเข้าปากคนรอบข้างกับดาดทอเป็นฟืนเป็นไฟวู เฉินซิงก็งงทุกคนตำหนิเฉินซิงพรางทำไม้ทำมือสั่งให้เขาประมัดประปนนิบัติประมุขใหญ่เฉินซิงกำมีดในมือแน่นนึกอยากแทงเซียงสู้รู้แล้วรู้รอดไป พวกเขาว่าเจ้าช่างไม่รู้ความซึ่งสู้กล่าวสบายสบายและหันไปอธิบายแก่คนรอบด้านสองสามประโยคคนอื่นจึงทยอยนั่งลงเฉินซิงได้แต่หั่นเนื้อและส่งให้เซียงสู้ก่อนอีกฝ่ายเพียงกินไปเล็กน้อยยกมือเป็นสัญญาณอนุญาตว่ากินเตอะทุกคนจึงเริ่มลงมือกินยามื้อเย็นต่อมาไม่นานหญิงสาวประคองผู้เฒ่าคนหนึ่งเข้ามาคาดว่าคงเป็นผู้อาวุโสของศักดิ์เผ่าหนึ่งผู้เฒ่านั่งลงก่อนทักทายเหล่าผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งสู้พามาจากช้างอันพูดคุยสัพเพเหระกันซึ่งสู้เองก็ไม่ได้ขัดเขาเพียงดื่มสุราและมองเฉินซิงเป็นครั้งคราวเจ้าตัวกำลังกินเนื้อแกะย่างพลางพินิจดูสีหน้าผู้คนได้ยินชื่อฝูเจียนถูกเอ่ยถึงหลายครั้งคาดว่าคงกำลังวิจารณ์จวกสับอยู่ ซึ่งสู้วางจอกเปล่าลงด้านข้างเป็นเชิงให้เฉินซิงรินสุราเติม เฉินซิงถามว่าพวกเจ้ามีความคิดบุกเข้ากวนจงโค่นล้มฟูเจียนแล้วตั้งตนเป็นฮ่องเต้แทนหรือไม่ซึ่งสู้ตอบอย่างไม่ยีระขึ้นอยู่กับอารมณ์ของข้าเฉินซิงก็อึ้งเฉินซิงรินสุราให้ซิงสู้จนเต็มและถามต่อ แล้วสัญญาณที่เจ้าบอกว่าจะพาข้าไปตามหาไข่มุกติ้งหายในภูเขาอะไรนั้นเล่าเจ้ารับปากข้าแล้วนะ ซึ่งสู้เอ่ยตอบรอก่อนเฉินซิงรู้ว่าเซียงซู่เพิ่งกลับถึงบ้านเกิดได้วันแรกจะเร่งรัดอีกฝ่ายทำตามวาจาคงไม่ค่อยสมควรนักแต่เรื่องนี้ค้างคาใจเขาจนเขาอดกล่าวอีกไม่ได้ว่าเจ้าไม่ได้โกหกข้าใช่ไหมเชียงสู้มองเฉินซิงอย่างไม่เชื่อหูความหมายคือเห็นข้าเป็นคนเช่นนั้นอะไรหรือหากไม่เชื่อก็ไสหัวกลับไปเสียตอนนี้เซียงสู้ตะคอกเสียงขุ่นเสียงตวาดอันดังนั้นทำทุกคนหยุดพูดคุยทันทีและหันมามองพวกเขาเฉินซิงรีบเอ่ยอย่าโกรธเลยอย่าโกรธเลยข้าพลั้งปากเองมามาท่านประมุขใหญ่ข้าก็ดื่มให้เจ้าหนึ่งจอกเฉินซิงหวั่นว่าจอมป่าเถื่อนผู้นี้จะหาเรื่องจึงรีบรินสุราให้ตนเองจนล้นปรีและยิ้มพลางยกจอกคารวะทุกคนแสดงให้พวกเขาเห็นว่าดูสิพวกเราไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่สู้กลับจับศีรษะเฉินซิงแหงนหงายแล้วจะมาอีกข้างคว้าชามสุรากรอกปากเขาดื้อๆในสายตาของชาวเผ่านั่งล้อมวงได้ยินเพียงทั้งสองสื่อสารกันด้วยภาษาฮั่นไม่รู้เรื่องแม้แต่น้อยว่าเกิดอะไรขึ้นจึงกลับไปสนทนากันต่ออย่างรวดเร็วเฉินซิงโดนกรอกเหล้าจนสำลักความโกรธเล่นหลิวเจ้าเจ้าเจ้าซึ่งสู้กลับเมินเขาสนิทได้หันถามอีกคนข้างๆเป็นภาษาเซียนเป่ยว่าเมื่อไรเผ่าอาเคอเล่จะมา คนคนนั้นเอ่ยตอบอย่างนอบน้อมด้วยภาษาเซียนเป่ยเช่นเดียวกันว่าท่านประมุขใหญ่ตามธรรมเนียมปีก่อนๆพวกเขาจะเร่งมาถึงแดนซื่อเลอก่อนวันที่3 เดือน 10ขอรับจู่ๆเฉินซิงรู้สึกว่าสุรานี้รสเยี่ยมไม่เลวเลยหอมหวานคล่องคอไม่แสบร้อนจึงต้องรินดื่มเพิ่มซึ่งสู้กล่าวเรื่อยเปรยเผ่าอาเคอเลอร์เป็นสายหนึ่งของชยงหนูพวกเขาไปไหนมาไหนอยู่ในพื้นที่สุดเขตแดนเหนือชนเผ่านี้รู้จักที่ตั้งของเผ่าของเขาเอ้อเหลอฉีหลุนดีกว่าข้า คืนนี้เป็นวันที่15 เดือน 9ให้รอจนถึงวันที่3 เดือน 10ยังพอไหวเฉินซิงดื่มเหล้าพลางกล่าวจะหากเจ้ายุ่งมากก็วาดแผนที่ให้ข้าสักผืนข้าไปเองได้ซึ่งสู้แสดงท่าทีเยาะหยันเจ้ารู้หรือไม่ว่าในฤดูหนาวหากขึ้นเหนือไปอีกจะเป็นอย่างไรเฉินซิงเอ่ยตอบอย่างมากข้าก็ใส่ชุดให้หนาหน่อยผู้คุมกันข้างๆคนนั้นกล่าวด้วยภาษาเซียนเป่ยอีกครั้งรอเชอหลัวเฟิงกลับมาเขาอาจนำข่าวของเผ่าอาเคอเลอร์มาด้วยนะขอรับ เชอหลัวเฟิงเป็นพี่น้องร่วมสาบานของข้าซึ่งสู้ไม่ได้เหลียวมองเฉินซิงทว่าทอดมองกองไฟอย่างเมื่อลอยเติมมาพร้อมกับข้าตั้งแต่เล็กออกจากแดนซื้อเลิกขึ้นเหนือไปล่าสัตว์คราวนี้ไปไกลยิ่งเมื่อเขากลับมาค่อยถามเขาดูได้เฉินซิงกินเนื้อแกะย่างมากเข้าก็กระหายน้ำจึงดื่มเหล้าติดๆกันไม่รู้กี่จอกจนรู้สึกมึนเมา ยำเหล้าเข้าปากมันหวานคล้ายกลั่นจากน้ำผึ้งและนมแพะทำให้ยิ่งเผลอไผลดื่มมากขึ้นเรื่อยๆบัดนี้เขาหัวโขกโต๊ะไม่ได้ยินเสียงคำพูดเซียงซู่อีกต่อไปเมาไม้ฟุบหลับไปแล้วเซียงซู่ก็ <sighs> เขาถึงกับดื่มเกลี้ยงหายผู้คุ้ม กันอีกฝ้ากล่าวอย่างตกใจไม่ธรรมดาจริงๆระหว่างสลึมสลือด้วยความเมามายเฉินซิงรู้สึกว่าร่างกายคล้ายถูกเซียงซู่อุ้มกับกระโจมบนตัวมีผ้าห่มคลุมเพิ่มขึ้นมาอีกผืนตอนตกดึกเขากระหายน้ำข้างนอกยังคงแว่วเสียงเพลงและเสียงหัวเราะครึกครื้นเคล้าสุราดังมาเฉินซิงพึมพำน้ำข้าหิวน้ำ เซียงซู่ได้ยกกาน้ำมาป้อนให้เขาเฉินซิงพลิกตัวและนอนต่อยามรุ่งสางเฉินซิงฟื้นแล้วฟากฟ้าเผยสีขาวดุจท้องมัจฉางานรื่นเริงทั่วแดนซื่อเล่อสิ้นสุดลงทุกคนยังคงหลับไหล ซิงสู้ข้าอยากอาบน้ำเฉินซิงเกาตามลำตัวพลางลุกขึ้นนั่งว่าไงนะซิงสู้วุ่นวายสารพัดกับเฉินซิงทั้งคืนเขาสวมเสื้อชั้นเดียวขณะยันร่างขึ้นเหลือบมองกันพูดอย่างรำคาญข้าอยากอาบน้ำเฉินซิงว่าต้มน้ำอาบที่ไหนเหรอไปอาบในแม่น้ำไปซิงสู้กล่าวอย่างไล่เลียงเหลืออดเฉินซิงเอ่ยตอบคงได้หนาวตายพอดีข้าอยากอาบน้ำร้อนเจ้าไม่อยากหรอกเซียงสู้พูดข่มขู่เกินพูดอีกคำข้าจับเจ้าโยนลงแม่น้ำเสียเฉินซิงก็หอ จนเมื่อตะวันโด่งฟ้าเซียงสู้ถึงตื่นเต็มตาในที่สุดและพาเฉินซิงไปอาบน้ำริมลำธารหนาวจังพอเฉินซิงลงน้ำก็โอดครวญเซียงสู้รู้สึกไม่สบอารมณ์ถอดผ้าจนเปลือยเปล่าลงน้ำไปทั้งที่เฉินซิงก็เห็นอีกฝ่ายล่อนจ้อนมาแล้ว 2-3 ครั้งก่อนเข้าฉางอันยังเคยอาบน้ำด้วยกันด้วยซ้ำทว่าไม่รู้เหตุใดจู่ๆแม้หน้าเขาก็ร้อนเผาพลันรู้สึกอุทัดขัดเขิน ร่างของซิงสู้เปรียบดังอาชาป่าพร้อมเพรียวทว่าให้ความรู้สึกกล้าแกร่งเช่นชายชาตรีผิวพรรณขาวผ่องเนียนละอ่อไร้ซึ่งความสากหยาบกร้านยิ่งชาวซิเทียเลอโดยเฉพาะเส้นแนวสันลาดไหลและขาเรียวยาวที่ช่างดึงดูดไร้สิ่งใดเปรียบทุลังเข้าสิมองบื้ออะไรซิงสู้ต่อคอกเฉินซิงเอ่ยตอบเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาสั่งข้าข้าไม่ใช่สาวใช้ของเจ้าสักหน่อยพอกันทีเซี่ยงสู้หากเจ้าทำเหมือนข้าเป็นบ่าวไพร่อีกข้า จะทำอะไรเด้อเซี่ยงสู้เยาะเจ้าจะทำอย่างไรได้หรือ เฉินซิงเอ่ยตอบเจ้าดูถูกชาวฮั่นกันใช่ไหมล่ะข้ารู้อยู่แล้ว พวกเขาถามว่าข้าเป็นใครเจ้าบอกว่าเป็นบ่าวรับใช้ใช่หรือไม่เจ้าคิดไม่ซื่อจริงเสียด้วยให้ข้ามาที่นี่ก็เพื่อคอยปฏิบัติรับใช้เจ้าหรือ ไม่อย่างนั้นแล้วจะอย่างไหนล่ะเซียงสู้ย้อนถามจะให้ประมุขใหญ่คอยปฏิบัติเจ้าหรือไรเจ้าเป็นผู้พิทักษ์ต่างหากเฉินซิงเถียงใส่หัวมาถูหลังได้แล้วเซียงสู้เอ็ดจะทำหรือไม่ทำ เฉินซิงยืนถือผ้าเซียงสู้เอื้อมมือมาหมายยื้อหยุดจุดกระชากเขารีบเบี่ยงตัวหลบทว่ากลับไม่ทันระวังจะเลื่อนถลายจนเกือบจมน้ำเซียงสู้คว้าแขนเขาไว้ทันก่อนลากเขาขึ้นมาเฉินซิงเลยได้ถูหลังอีฝ่ายอย่างไม่พอใจนัก เซียงสู้เอ่ยเสียงเรียบเร่ยหากเจ้ามีฝีมือแสดงความสามารถให้พวกเขาประจักษ์ย่อมไม่มีผู้ใดกล้าเห็นเจ้าเป็นบ่าวรับใช้เฉินซิงเอ่ยก็ได้เช่นนั้นต่อให้เจ้าไม่ใช่ผู้พิทักษ์เจ้าก็ปฏิบัติต่อเขาแขกเยี่ยงนี้หรือเจ้าไม่ใช่แขกเซียงสู้พิจารณาร่างเปลือยเปล่าของเฉินซิงคิดจะเอ่ยว่าจะตามข้าไม่อาเองแต่ไม่รู้เหตุใดกลับต้องกลั้นลมหายใจแล้วพลันเบี่ยงตัวหันไปอีกทาง เฉินซิงขู่ฟ่อฟ่ออย่ามาถูดูถูกกันนะ ซึ่งสู้หลบสายตาเฉินซิงเอียงคอมาก่อนเลิกคิ้วส่ายเป็นเชงว่าตามสบายเถอะเฉินซิงเร่งอาบน้ำสวมใส่เสื้อผ้าและกลับไปที่กระโจมส่วนซิ่งสู้สวมเพียงชุดตัวในชั้นเดียวกินมื้อเช้าพลางต้อนรับแขกในกระโจมโดยไม่หลบเลี่ยงผู้ใดผู้คนเที่ยวมาขอเข้าพบและทักทายปราศัยบ้างก็มีกิจธุระพูดคุยซิ่งสู้แม้อยู่ในชุดตัวในขาวล้วนเรือนผมเปียกยุ่งหลังอาบน้ำแต่กลับไม่กระทบต่อท่วงท่าแห่งผู้เป็นราชาแต่อย่างใด เจ็บป่วยหาหมอเขียนเป็นอักษรเทเลอร์ว่าอย่างไรเฉินซิงกินมื้อเช้าและก็จามยกใหญ่นึกอยากคอยรับใช้เซี่ยงสู้อีกจึงหันไปถามเด็กหนุ่มพูดภาษาเซียนเป่ยได้อีกฝ่ายงุนงงแต่เขียนบนพื้นให้เขาดูเฉินซิงถามต่อคำว่าหมอพูดว่าอย่างไร เด็กหนุ่มสอนให้เขารู้ เสร็จแล้วเฉินซิงออกไปหาไม้หนึ่งแผ่นมาเขียนและนำไปแขวนไว้นอกกระโจมเซี่ยงสู้เซี่ยงสู้ก็งง ไม่ได้อ่านมาเป็นเดือนกว่า ตกบ่ายวันนั้นมีคนมาหาหมอภายในกระโจมของเซี่ยงสู้ครึ่งหนึ่งรับแขกอีกครึ่งหนึ่งให้เฉินซิงเปิดรับผู้ป่วยตอนแรกมีชาวเทเลอร์มาด้อมด้อมมองมองเฉินซิงย้ายโต๊ะเตี้ยมานั่งกวักมือเรียกอีกฝ่ายเข้ามาจนจะเริ่มจับชีพจรพูดภาษาเซียนเป่ยเป็นหรือไม่เฉินซิงกดแท่งไม้บนโคนลิ้นของคนคนนั้นพลางถามอาการป่วยเป็นอะไรมา คนคนนั้นรัวภาษากู้กู้ก้าก้าออกมาชุดใหญ่ในหัวเฉินซิงเต็มไปด้วยความงุนงงซึ่งได้แต่ส่งแขกของตนเองกลับไปงดรับแขกแล้วในวันนี้ ก่อนบอกเฉินซิงว่าเขาปวดท้อง เฉินซิงเลยเรียกถ้าอย่างนั้นจะมาแปลให้หน่อยม้วนนั่งบื้ออยู่ทำไมเล่า ซิงสู้มองเขาอย่างไม่เชื่อหูเจ้ากล้าดีอย่างไรเฉินซิงย้อนนี่คนในเผ่าของเจ้านะถามเขาสิว่าช่วงนี้กินอะไรไปบ้างปวดมานานเท่าไหร่แล้วซึ่งดูข่มกลั้นโทสะและแปลให้ส่วนเฉินซิงวินิจฉัยโรคอย่างคล่องแคล่วแม่นยำจากนั้นสั่งให้ซิงสู้ใช้ดินสอถ่านเขียนตำรับยาเป็นอักษรเทียเลอร์ลงบนกระดาษหาส่วนผสมตามเทียบยานั้นมากิน ซิงสู้ไม่นึกเลยว่าเฉินซิงจะกล้าถึงกับกล้าใช้งานตนตลอดทั้งบ่ายเพราะว่าตนที่สื่อสารภาษาฮั่นได้ทั่วแดนซื่อเล่อก็มีเพียงเขาซ้ำผู้ป่วยก็ยังเป็นคนในเผ่าเขาจึงไม่อาจนิ่งดูดายได้ลำพังแค่แปลนะช่างเถิดที่สำคัญคือเครื่องปรุงยาหลายอย่างในภาษาฮั่นไม่มีผู้ใดรู้จักท่านประมุขผู้ยิ่งใหญ่จึงได้ตั้งอยู่ด้านข้างคอยเป็นลูกมือให้เฉินซิง เจ้าไปเปิดร้านที่อื่นไม่ได้เหรอซึ่งสู้อดรนทนไม่ไหวอาศัยจังหวะที่คนไข้ซาถามขึ้นไม่ได้เฉินซิงปฏิเสธอีกประเดี๋ยวคนไข้มากันเยอะขึ้นข้าจะกล้าปิดประตูพักร้านได้อย่างไรเจ้าเป็นถึงประมุขใหญ่พวกเขาคงไม่มารบกวนเจ้ายามดึกดื่นหรอกเจ้า ซึ่งสู้อยากตีเฉินซิงยิ่งนักแต่พริบตาเดียวก็มีคนไข้มาหาหมออีกแล้วแดนซื่อเลิศไม่ว่าเป็นชาวเทียเลอร์ชาวสยงเหนือหรือ16ชนเผ่าล้วนเป็นสมาชิกเผ่าในปกครองของเซี่ยงซูเห็นประมุขใหญ่เป็นดังบิดามารดาเซี่ยงซูเองก็อาจทนดูคนในเผ่าเจ็บป่วยหมอที่ทุ่งราบนานหลายเดือนถึงมาเยือนสักหนทั้งยังไม่มีหลักแหล่งแน่นอนเพราะเดินทางรักษาไปทั่วหลายคนยามเจ็บป่วยจึงทำได้เพียงยื้ออาการเอาไว้หรือไม่ก็ปล่อยตามมีตามเกิดคันหมอมารักษาด้วยการถ่ายเลือดออกสถานเดียวการเฉินซิงทำเช่นนี้จึงนับเป็นการช่วยเหลือแดนพันธมิตรซื่อเลิกครั้งใหญ่ การถ่ายเลือดออกหนึ่งในวิธีการรักษาของการแพทย์แผนจีนยึดหลักช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและลมปราณสลายอาการเลือดข้างในเส้นลมปราณ ในเวลาไม่ถึง3 วันกลางหุบเขาแออัดไปด้วยผู้คนมาต่อแถวรอหาหมอด้านนอกกระโจมราชันของเซี่ยงสู้เบียดเสียดเนืองแน่นไปด้วยผู้คนชนิดที่กระทั่งน้ำยังไม่อาจแทรกผ่านในเมื่อแต่วันเขาไม่เป็นอันทำอะไรนอกจากนั่งด้านข้างเฉินซิงจึงใช้ภาษาเผ่าต่างๆช่วยซักถามคนไข้ไปเสียพร้อมกันและแล้วผ่านไปอีก1 วันคนป่วยมาหาหมอก่อนหน้านี้ไม่ว่าเป็นหวัดหรือเป็นไข้ต่างอาการดีขึ้นเรื่อยๆชื่อเสียงของหมอเทวดา จึงเลื่องลือขจรกระจายอย่างรวดเร็วคนป่วยเกินกว่าครึ่งในแดนซีเลอจึงแห่แหนมันยังเขตของชาวเทียเลอร์ซึ่งสู้จนปัญญาต้องยกย้ายกระโจมราชันของประมุขใหญ่ไปตั้งตรงที่ว่างด้านนอกหุบเขาแทน ป่วยมานานเท่าไหร่แล้วเฉินซิงมองหญิงชราชาวสยงหนูผู้หนึ่งอย่างกังวลผู้ป่วยมีก้อนบวมเป่งตรงแผ่นหลังใจคิดว่าหากเฟิงเซียนอี้รู้ว่าเขากำลังรักษาชาวนอกด่านอยู่แล้วก็คงไม่แคล้วกลด่าเขายกใหญ่จากปรโลกเป็นแน่3 ปีแล้วซึ่งสู้แปรอย่างไร้อารมณ์ฉะไหนเพิ่งมาหาหมอเอาป่านนี้เฉินซิงถามซึ่งสู้ครั้นจะแปลคำพูดไร้สาระนี้ให้เขาเฉินซิงพอกยาผสมขี้ผึ้งให้นางแล้วเรียกคนไข้รายต่อไปเข้ามาระหว่างทำการรักษาจู่ๆเขาก็พบว่าซึ่งสู้กำลังจ้องมองตนนิ่งท่าทางค่อนข้างใจลอยจดจ้องจนเฉินซิงแอบขนลุกเกลียว นี่เฉินซิงร้องเรียกเจ้าแปรสิเสียงเอียดว่านี่ดังจนทุกคนในกระโจมตกใจขวัญหายซึ่งสู้หลุดจากผวังค์แปรอย่างรำคาญปวดข้อปวดเข่าปวดเท้านี่ล่ะเฉินซิงตรวจอาการผู้เฒ่าอีกคนหนึ่งไม่ได้รังเกียจรังงอนแผลเปลือยผู้พองของอีกฝ่ายเลยสักนิดเดียวหลังจากล้างทำความสะอาดแผลเสร็จเรียบร้อยจึงจัดเทียบยาให้มีสตรีนางดึงเดินเข้ามาเจ้าละเฉินซิงถามป่วยเป็นอะไร ซึ่งสู้แปลให้ฟังฝันร้ายกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเฉินซิงเรื่องนี้ข้าช่วยไม่ได้จัดยาต้มช่วยผ่อนคลายจิตใจก็แล้วกันด้านหลังมีสมุนไพรอยู่จะให้หยิบมาให้ข้าหน่อย ซึ่งสู้ ช่วยจัดยาไม่นึกเลยว่าประมุขใหญ่เช่นตนจะถูกเฉินซิงเรียกให้ใช้สอยทำโน่นทำนี่ตามใจชอบบรรดาคนป่วยที่เฉินซิงรักษาพากันขอบคุณเขาก่อนคณะขอบคุณเซี่ยงสู้ซึ่งสู้เพียงยกมือโบกส่งคน ทำไมเจ้าถึงเอาแต่จ้องข้าอยู่ได้เฉินซิงว่ามองคนไข้สิ เจ้าเซียงสู้สุดลมหายใจเข้าลึกแต่คำพูดกลับชะงักไปอีกครั้งเฉินซิงก็งงไม่มีอะไรซึ่งสู้บอกเขาเจ็บซี่โครงมาเกินครึ่งปีแล้วเฉินซิงกดตรงสะอกของชายและกล่าวเวลานอนมักนอนคว่ำใช่หรือไม่เมื่อกลับไปหาเบาะนุ่มมารองหน่อยอย่านอนคว่ำบ่อยนักคนต่อไป ทันใดนั้นนอกกระโจมเกิดเสียงโหวกเวกเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้โฮ เฉินซิงสังหรณ์ใจทันทีว่ามีคนเจ็บอาการสาหัสมาเลยให้คนที่ต่อแถวอยู่รนรอก่อนแล้วรีบสั่งพาเข้ามาเร็วเข้า ซึ่งสู้คิ้วขมวดจนเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งถูกหามเปลเข้ามาเชอรัวเฟิงและซึ่งสู้ผุดลุกขึ้นทีกระโจนคุกเข่าใกล้ๆอีกฝ่ายเฉินซิงรีบส่งสัญญาณทุกคนออกจากกระโจมเพราะเห็นชายซึ่งนอนบนเปลใบหน้าซีดเผือกร่างเต็มไปด้วยบาดแผลบนท้องมีชามดินเผาใบหนึ่งคว่ำปิดไว้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งโชยจากทางร่างเชอรัวเฟิงซึ่งสู้เรียกอย่างร้อนใจสุริคงชายหนุ่มผู้นั้นกระซิบเรียก พวกเจ้ารู้จักกันเหรอเฉินซิงมองเซี่ยงสู้นับแต่รู้จักกันมานี่เป็นครั้งแรกของอีกฝ่ายตื่นตระหนกขนาดนี้ต่างจากซึ่งสู้คนเดิมโดยสิ้นเชิงรีบช่วยเขาเร็วเข้า ซึ่งสู้คว้าข้อมือเฉินซิงน้ำเสียงสั่นเทาเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานของข้าต้องช่วยชีวิตเขาให้ได้เมื่อเจ้าต้องการให้ข้าทำสิ่งใดข้าจะรับปากเจ้าต้องช่วยอยู่แล้วสิเฉินซิงรู้สึกเจ็บ ซึ่งสู้ออกแรงบีบหนักจนข้อมือเขาจนจะหักอยู่รอมร่อปล่อยมือได้แล้วจะต้องมารับปากอะไรข้าทั้งนั้นอย่างไรเสียข้าก็ต้องช่วยเขา เด็กสาวและสตรีชาวหรูหรานหมอบร่ำไห้อยู่ด้านข้างทำให้เฉินซิงรวบรวมสมาธิไม่ได้ข้าจะพยายามช่วยเขาอย่างสุดความสามารถเขาบาดเจ็บตรงไหนไปโดนอะไรมาเฉินซิงแกะผ้าพันแผลรัดหน้าท้องเชอโรเพิงออกค่อยๆแง้มชามดินเผานั้นเป็นดังคาดลำไส้เบียดทะลักออกมาตรงท้องน้อยของชายหนุ่มมีรอยถูกของมีคมกรีดเฉือนสองรอยเนื้อหน้าท้องถูกกรีดเปิด นอกจากนี้ร่องรอยกรงเล็บสัตว์ร้ายมากมายยังปรากฏตามร่างกายคนคนนี้กรงเล็บหมาป่ากับแผลถูกฟันเฉินซิงพึมพำซึ่งสู้ประคองร่างท่อนบนของเชอโหลเฟิงไว้เขาพรูลมหายใจ ยาวเหยียดกอดอีกฝ่ายแน่นท่าทางร้ารวดร้าวเป็นที่สุด ข้าเย็บแผลที่ท้องก่อนเฉินซิงหันไปเขียนใบสั่งยาแล้วสั่งการต้อง เคี่ยวน้ำ หมาเฟยให้เขาดื่มก่อนถ้วยหนึ่งข้าต้องไปเตรียมเข็มด้วย สมุนไพรกัญชาใช้เป็นยาชาและยาสลบสมุนไพรหมาเฟยทั้งใจกัญชาจบตอนที่28